วันนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงนะครับ แต่ก็ยังคงมีการระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพองอย่างต่อเนื่อง โดยปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ 2,734,450,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 112.47% ลดลงจากเมื่อวาน 20,130,000 ลูกบาศก์เมตร วันนี้มีน้ำไหลเข้า 10,920,000 ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำออก 25 ล้านลูกบาศก์เมตร ผ่านทางเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากับประตูทางน้ำล้นหรือสปินเวย์อย่างละครึ่ง ซึ่งสถานการณ์น้ำและการเก็บกักน้ำล่าสุดในเขื่อนขนาดใหญ่พื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งมีอยู่ 3 แห่ง คือเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ และเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ มีน้ำเก็บกักอยู่จำนวน 4,845,440,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 106% นอกจากนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีก 69 แห่ง คือที่จังหวัดชัยภูมิ 9 แห่ง ขอนแก่น 14 แห่ง มหาสารคาม 17 แห่ง กาฬสินธุ์ 17 แห่ง และร้อยเอ็ดอีก 12 แห่ง ปริมาณน้ำคิดเป็น 103% อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอีก 1,045 แห่ง ปริมาณน้ำคิดเป็น 61% รวมทั้งมีประตูระบายน้ำ 41 แห่ง ฝาย 47 แห่ง และแก้มลิง 150 แห่ง ปริมาณน้ำคิดเป็น 100% ซึ่งภาพรวมทั้งหมดนะครับ มีปริมาณน้ำ 6,150,420,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 104% มีน้ำใช้การได้ 5,366,810,000 ลูกบาศก์เมตร และนี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสานครับ